รหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับนี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ การเงินและก็การงานนะครับผมครับได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไปสำหรับท่านที่ชอบการเสี่ยงทายนะครับก็มีไพ่สวยๆรออยู่นะครับติดตามกันจนถึงช่วงท้ายคลิปนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับโอ้การเงินและการงานแต่ตอนนี้เนี่ย เรามองดูตัวของท่านเองนะครับแน่นอนครับก็สภาพการเนี่ยจะดูคล้ายๆกับชาวลัคนาราศีมังกรเลยนะครับก็คือดาวประจำตัวเนี่ยเข้าไปอยู่ในภพการเงินนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าใช้ได้ครับก็เรียกได้ว่าอยู่ตรงนี้กันไปอีกยาวๆนะครับกว่าจะออก <laughs> จากภพการเงินนะครับย้ายออกไปในเรื่องตรงนี้เนี่ยก็ต้องนู่นเนี่ยสามสิบเมษายนปีนู่นปีหน้านู่นนะดังนั้นเนี่ยอีกนานทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยก็ยังมีโอกาสครับที่จะทำเงินสร้างเงินเพราะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเงินแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าตัวเราเนี่ยถ้าอยู่ในมันซะก่อนเนี่ยนะฮะจะนึกจะอ่าน <laughs> จะคิดจะอ่านอะไรก็ก็เป็นเงินเป็นทองนะครับมีโอกาสที่จะนะทำได้นะครับแต่ว่าในจังหวะตรงนี้นะครับ <laughs> ก็เรียกได้ว่าก็อยู่คู่กับดาวพระราหูด้วยดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าก็ทำอะไรมานะครับตอนนี้อย่าเพิ่งคิดว่าจะเก็บเป็นกอบเป็นกำนะครับทำอะไรมาแน่นอนมันก็จะต้องมี ที่ให้ใช้นะครับที่ให้ใช้ดังนั้นเนี่ยก็เรียกว่าต้องรู้จักใช้จักจ่ายนะครับก็จะใช้ในเรื่องใดให้เป็นประโยชน์นะครับคือจังหวะเวลาตรงนี้เหมือนกับการที่เราหาอะไรมาได้ก็เรียกว่าลงทุนไปในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยคิดว่าน่าจะเกิดประโยชน์ที่สุดเพราะว่าเงินจะยังเก็บอยู่กับตัวเราเนี่ยไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวเราอยู่ร่วมกับพระราหูอยู่ดังนั้นเนี่ยต้องคิดอ่านไปในอีกแนวทางหนึ่งนะครับทีนี้ดาวการเงินเนี่ยไปอยู่ที่ไหนดาวการเงินณเวลาตรงนี้ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยจะมีมาตรฐานเป็นนิจทั้งเดือนเลยทีเดียวนะครับเฉพาะเดือนมิถุนายนดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเงินที่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นก้อนใหญ่อะไรนะแต่โชคดีนะครับโชคดีนะครับที่ยังมีดาวศุกร์เนี่ยเข้ามาช่วยด้วยอยู่นะฮะดังนั้นเนี่ยการที่ การมีดาวศุกร์นะฮะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพสายช้านะครับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานนะครับคนสนับสนุนนะครับมามีความเป็นราชาโชคมาช่วยหนุนเสริมอยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วเป็นคู่มิตรดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าจะดึงสถานการณ์ทางการเงินเนี่ยเข้ามานะครับให้ช่วยให้ดีขึ้นนะครับให้ดีขึ้นคิดอ่านอะไรในห่วงตรงเวลาตรงนี้เนี่ยนะฮะก็ถือว่าจัดว่ามีจังหวะที่คิดอ่านแล้วเกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ยมีหนทางไปได้นะครับมีหนทางที่จะ ชักนำชักพากันไป ได้เงินได้ทองนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่เป็นกอบเป็นกำอาจจะยังไม่ใช่เป็นจุดที่จะทำให้เราสบายใจหรือสะดวกใจทั้งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่คือไม่ต้องนึกว่ามันจะแย่นะฮะก็เรียกได้ว่า มันยังมีตัวช่วยอยู่ดังนั้นเนี่ยประคับประคองในห้วงเวลาตรงนี้ผ่านไปให้ได้นะครับทั้งเดือนนี้ก็ถือว่าดีนะทั้งเดือนนี้ก็ถือว่าดีนะฮะผ่านได้ครับผ่านได้นะฮะอาจจะไม่ได้เลิศมากแต่ผ่านได้แน่นอนนะครับเพราะมีมาเป็นตัวช่วยและดาวที่เป็นตัวช่วยเนี่ยก็ยังตามไปช่วยอีกในเดือนถัดไปด้วยดังนั้นเนี่ยไม่ว้าเหวไม่เดียวดายครับชาวลัคนาราศีมีนเอาใจช่วยครับผ่านได้แน่นอนครับผ่านได้แน่นอนการงานการเงิน ครับก็จะถึงเวลาที่จะใช้ไพ่ในการออกคำพยากรณ์นะครับไพ่มีสี่กล่องนะครับก็มีคำถามมีปัญหาอะไรนะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับเลือกไพ่มาหนึ่งกองจากกองทั้งสี่นะครับตัวผมเองก็จะเป็นตัวแทนเปิดให้ คำพยากรณ์ก็จะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจเอาเรามาตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับเราเรียกได้ว่าโหคิดอ่านอะไรนี่ใช้ได้ครับตัดสินใจครับ move on นะครับ move on นะครับการที่เรา move ได้จากตรงจุดนั้นไปเนี่ยนะฮะเท่ากับว่าเหมือนเราลาจากปัญหาเดิมๆแล้วนะครับ คือท่านก็คงจะไตร่ตรองจนเห็นแล้วนะครับว่ามันไม่ไหวแล้วนะครับว่าจะต้องอยู่ตรงนี้ทำแบบนี้อะไรไปเนี่ยในการที่จะ move ไปเนี่ยท่านต้องคงได้คิดแล้วคิดอีกคิดอีกคิดแล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยจึงอยู่ข้างหน้าอาจจะยังเป็นหนทางที่ยังไม่รู้อยู่นะครับว่าจะมีอะไรรอเราอยู่บ้างนะครับแต่ด้วยแสง จางๆนะครับก็ยังเรียกได้ว่ามีแนวทางมีความคิดนะฮะมีสติปัญญาที่จะนำตัวเองเนี่ยผ่านนะครับไปสู่ จุดอื่นที่มันไม่ใช่ตรงนี้ได้นะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเลือกอยู่ในที่ที่มันทำให้ตัวเราเนี่ยลำบากนะครับ ไม่เอานะครับไม่เอา move ได้ครับถ้าใครมีความคิดที่ move move ได้เลยครับผม ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับโอ้เรียกได้ว่า ไอ้ความคิดที่มันจะ ไปในทางที่เรียกว่าถูกล่อลวงหรืออะไรต่างๆนี่เป็นไปได้มากทีเดียวแน่นอนครับ การที่เราติดหล่มความยากลำบากมาถ้าเกิดมีใครมาเสนอเรื่องที่ง่ายเรื่องที่สะดวกเนี่ยให้เรา เราก็อยากจะรับมันไว้อะครับ <laughs> ไม่มีใครไม่อยากได้เรื่องง่ายๆอะฮะก็เรียกว่าอยากได้ง่ายๆนะครับแต่ว่าไม่ มันก็เรียกว่าถ้าง่ายแล้วมันดีมันก็ดีครับแต่ว่าถ้าง่ายแล้วเนี่ยมันก่อให้เกิดปัญหาในระยะยาวเนี่ยมันก็ไม่น่าจะทำให้เรื่องที่ ดีแล้วมันกลายเป็นดีมันกลายเป็นดีลงมันไม่ใช่ดีขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าต้องยับยั้งชั่งใจพอสมควรนะครับในการที่จะรับข้อเสนออะไรนะครับหรือตกลงใจกับคนที่เรียกได้ว่าไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับผม ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับ ท่านก็ยังต้องหาข้อมูลในเชิงลึกต่อไปนะครับหาข้อมูลในเชิงลึกต่อไปสำหรับเรื่องราวอะไรต่างๆนี่เรียกได้ว่า ถ้าเราเจาะลึกลงไปได้นะฮะกับสิ่งต่างๆที่เราเอ่อกำลังจะเข้าไปเกี่ยวข้องกำลังจะเข้าไปเกี่ยวพันหาข้อมูลในเชิงลึกให้มากนะครับ ก็จะเรียกได้ว่า ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีข้อมูลในการที่มาประกอบในการตัดสินใจเยอะขึ้นนะจะตัดสินใจเยอะขึ้นหรือตัวท่านเองก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลหรืออะไรต่างๆที่เป็นส่วนที่เรียกได้ว่าเป็น เป็นเรื่องเร้นลับของตัวท่านเนี่ยให้ดีนะครับเพราะว่าก็อาจจะถูกเจาะถูกโยงอะไรไปอย่าลืมนะครับปัจจุบันนี้ก็เรียกได้ว่าพวก call center หรืออะไรต่างๆก็ยังอาละวาดกันอยู่ให้ระมัดระวังให้มากเลยนะครับให้ระมัดระวังให้มาก สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองสุดท้ายนะครับก็ ไอความ พยายามที่ทำมาจน เหนื่อย <laughs> จนแบบโอ้มันจะถึงจุดที่สำเร็จไหมสำเร็จแล้วครับผมสำเร็จแล้วก็อย่างน้อยที่สุดก็สามารถที่จะปักธงความสำเร็จไว้ได้ขั้นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยก็มองว่า อะไรที่เราทำมา มันถึงจุดที่เราจะทำแล้วสำเร็จนะครับสำเร็จอยู่ส่วนหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะทำให้ตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะ รู้สึกมั่นอกมั่นใจในจังหวะก้าวต่อไปนะครับว่าตัวเรานั้นนะทำมาเนี่ย ใช้ได้แล้วนะครับใช้ได้แล้วนะครับก็ขอให้สำเร็จมากๆนะครับขอให้มีความมั่นอกมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะครับว่าสุดท้ายแล้วมันจะได้ผลดีครับมันจะได้ผลดีมีผลตอบแทนที่ทำให้ตัวเองนั้นเกิดความมั่นอกมั่นใจแล้วก็มั่นคงทีเดียวครับผม ครับในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ อาจจะเรียกได้ว่าการเงินอาจจะเรียกว่าไม่หวือหวาเท่าไหร่แต่มีตัวช่วยนะครับทำให้การงานต่างๆเนี่ยขยับไปได้นะครับขยับไปได้ตัวของท่านเองจะสามารถผ่านพ้นเรื่องอะไรต่างๆไปได้แล้วก็จะได้เห็นโอกาสใหม่ๆความคิดอ่านที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดือนนี้จะนำไปสู่โอกาสที่ดีในเดือนต่อๆไปก็ขอให้โชคดีมากๆนะครับ